สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องพระไม่รู้ที่พระทั่วไปนะคะ วันนี้มีพระมาให้ดู 8 องค์นะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ องค์ละ 250 ทุกองค์เลยนะคะ ก็เริ่มที่องค์แรกเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ผิวก็จะแบบมีไข่ขาวติดที่องค์ทั้งองค์เลยนะคะ คราบขาวเป็นไข่ไข่ ที่ มีรอยกระเทาะนิดนึงนะคะ องค์นี้ 250 รวมส่งนะคะ องค์แรก ค่ะ องค์ที่สองก็หลวงปู่ทวดเช่นกันนะคะ แต่ ทรงจะเหมือนพระรอด องค์นี้เป็นเนื้อจะออกแกร่งๆหน่อยนะคะ แข็งๆ ด้านๆหน่อย สวยดีค่ะ องค์นี้สวย 250 เหมือนกันค่ะ องค์นี้สวยมาก องค์ที่สามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันค่ะ องค์นี้จะออกแบบ ตัว A หน่อยนะคะ องค์นี้ ที่องค์ก็จะมีคราบไข่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลย ติดที่หน้าองค์พระ สวยค่ะองค์นี้ พิมพ์ชัด 250 ค่ะ นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จ3ชั้น เศียรก็จะมีเขาเรียกพระอะไร ด้านหลังมียันนะคะ250 ค่ะ พระสมเด็จ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ พิมพ์6ชั้น ผิวก็จะออกแห้งๆ มีรอยแยะๆตามผิวนะคะ สวยค่ะ พิมพ์ชัด สมเด็จวัดเกตชโยนะคะ 250 ค่ะ ต่อมาเป็นสมเด็จ7ชั้นนะคะ 2 4 6 ชั้นเนี่ยพระสมเด็จ โอ้ 7 ชั้น 7 ชั้นนะคะ พระสมเด็จ 7 ชั้น องค์นี้จะผิวจะแยะ มากเลยนะคะ องค์นี้ สวยเก่าค่ะ 250 เหมือนกันค่ะ รวมส่ง ผิวจะแยบเนื้อจะแยะเลยนะคะ เก่าสวยค่ะ สมเด็จหลวงพ่อพิงค์นะคะ องค์จะออกหนาๆแล้วก็ เป็นพระผงนะคะ เก่าเลยค่ะองค์นี้ สวยค่ะ เก่าสวยค่ะหลวงพ่อพิงค์นะคะ250องค์สุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้จะแตกลายงานทั้งองค์เลยนะคะ เป็นคล้ายๆกระเบื้องเนาะเนื้อผิวจะคล้ายๆเนื้อกระเบื้อง มวลสารครบนะคะ มวลสารเต็มทั้งองค์ เห็นมวลสารเด่นชัดมากเลยค่ะ250นะคะ องค์นี้ ค่ะ EP นี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ